อ่ะพี่น้องนี่ก็ มาพบกับ อ่ะพี่น้องนี่ก็ มาพบกับไอ้พ่อน้องแป้งใน ไอ้ นี่คือเก่านะครับเนาะนี่ก็สิมา ถ่ายอะไรการเกษตรให้เบิ่งมันเป็นพวกเฟืองพวกมะเรมีหลายอย่างอืม ถ้าผู้ใดต้องการ เครื่องมือการเกษตรครับ ติดต่อมาได้นะครับเด้อ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เครื่องมือการไอการเกษตรอะไรการเกษตรนะ อืมที่ไปซื้อเป็นพวกโมเล่พวกเฟือง มีทุกอย่างครับอืมมาเลยโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเนาะ ร้านก็อยู่แถวตลาดน้อยนะครับ เป็นพวกโมเล่ พวกโมเล่มีขนาดหลายขนาด
ห้าก็ได้
อืม เนี่ยเป็นพวกพวกพวกเฟือง
ลูกค้าไปกลึงประมาณสี่สิบกับสี่สอง
อืม อันพวกไอ้ส่วนมันก็เป็นเบอร์เบอร์มันจะมีเบอร์ร้อยยี่สิบ เบอร์ร้อยสี่สิบนี่ก็เป็นพวกเฟืองครบ ดี พี หก เอ็ม สอง เอ็ม สาม มีหมดนะเป็นร่อง C ร่อง A ร่อง B นี่ก็เป็นพวกพวงมาลัย นะครับไอ้พวงมาลัยอันใส่กับพวกเครื่องกึ่งพวกประตูประตูน้ำนะ ว่ามีหลายอย่างครับอะไรการเกษตรนะ เป็นพวกอะไรมัน อ่าขาโทรมาสอบถามนะครับเป็นพวกโซ ดี ไอ ดี เป็นพวก ซีเอ็มไอ้พวกนี้จะเป็นโซ
นิ้วสองมีแต่ว่าดุมมันสามารถไปกลึง
โซ
สี่สิบมิลได้ถามพี่เมย์
โซยี่ห้อดีครับพวกนี้ แล้วก็ เป็นกาหน้า
กลึงได้โอเคเดี๋ยวบอกลูกค้าก่อนเป็นเค
เอามาจากญี่ปุ่นจะเฮ็ดจีนนี่ครับ
แอลยู นิ้วสอง thank you
พวกพวกพวกเฟืองหลายอย่างครับมาเบิ่งเอาโลด
เค แอลยูนิ้วสองครับ
มันจะเป็นพวกย่อยโซ่พวกเฟืองคู มีหลายขนาดครับโซ่ ร้อยเบอร์ร้อยขึ้นไปสูงสุดฮอดเบอร์สองร้อยครับ อืมเป็นพวกขอพวกโซ่ ร้านก็อยู่แถวตลาดน้อยนะครับเด้อร้านก็ได้ นะครับเป็นพวกตุ๊กตา
กลึงได้แล้ว
ตุ๊กตาเป็น
กลึงโต
มีทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นครับ มีอัน ทุกรูปแบบครับตุ๊กตาโทรเขามาสอบถามได้ครับบอกบ่ถูกดอก อืมเป็นพวกเฟืองครบก็หลายเฟืองครบก็ได้ อืม เป็นพวกเฟืองเป็นพวกเบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบเนี่ยที่ใส่พวกมอสองมอไซค์พวกว่ามันใส่เครื่องหลายอย่างครับแล้วแต่ลูกค้าจะซื้อไปผลิตแล้วจะซื้อไปเฮ็ด อืม หลายครับ
น่าจะกลึงได้ครับดุมโตประมาณสามนิ้วแปดแปดสิบห้ามิล
อ่าตัวใดบ่มีก็มาสั่งเฮ็ดก็ได้ครับตัวใดก็ได้ร้านตั้งอยู่ไอ้ ตลาดน้อยนะครับเด้อตลาดน้อยแถวอ่า อ่าเยาวราชซอยหนึ่งแถววัดลาววัดไตรมิตรนะครับร้านก็ได้อืม นะครับ คันบอกมาบ่ถูกก็เนี่ยครับชื่อร้านฮาเซียง อันอยากได้หยังเนี่ยก็โทรมาถามเบิ่งนะครับเด้อมีทุกอย่างอ่าเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าแปดสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสามเจ็ด อืมอะไหล่การเกษตรนะครับมีหมดบ่ว่าสิเป็นพวกอ่าอะไหล่อันพวกไอ้เครื่องตัดหญ้าพวกไอ้อิหยังอันพวกลูกสูบพวกแหวนพวกซิ่นพวกหยังมันมีหมดครับโทรมาสอบถามพ่อน้องแป้งได้เนี่ยครับไผมาบ่ถูกไผอั่นหาของหาหยังบ่ถูกว่าเอออะไรการเกษตรเราสิไปซื้อไสน้อราคาถูกถูกอันนี้ขายราคาส่งครับอั่นเถ้าแก่เพิ่นใจดีอืมอ่าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้แต่ก็โทรเข้ามาของเบอร์พ่อน้องแป้งนี่ก็ได้นะครับเด้อศูนย์เก้าแปดสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสามเจ็ดอืมโทรมาสอบถามได้ครับสิไปเฮ็ดพวกไอ้โมเล่มัน มันมีหลายอย่างครับโทรเข้ามาสอบถามได้คันตัวใดคันตัวใดมีก็ได้เลยคันตัวใดบ่มีก็คือเอาตัวอย่างมามาสั่งเฮ็ดเป็นพวกสายพอกสายพานก็มีหมดครับตั้งแต่ร่อง A ร่อง C ร่อง B อ่ามีทุกหลายแบบทุกอย่างครับบ่ว่าสิเป็นพวกลิ่ม พวกลิ่มพวกเอ่อลิ่มแหน่เป็นพวกเฟืองสะพานแหน่พวกเฟืองสะพานที่เฮ็ดพวกรางประตูอะครับพวกไอ้รางประตูเลื่อนน่ะอ่าก็พวกสะพานพวกเพลาเกี่ยว พวกเพลาเกี่ยว มีหลายอย่างหลายสิ่งสิ่งอย่างมันบรรยายบ่ถูกครับเลยก็เข้ามาสอบถามโทรมาอ่าสอบถามเบิ่งนะครับเด้ออ่าจั่งใดคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะนี่คืออะไหล่เครื่องมือการเกษตรเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดหาบ่ได้ว่าสิไปหาซอกหาไสก็เข้ามาเบิ่งช่องพ่อน้องแป้งนี่แหละครับอันนี้ร้านอันนี้ก็บ่แม่นร้านผมดอกเป็นร้านเถ้าแก่เฮ็ดงานนำเพิ่นนะครับเนาะเถ้าแก่เพิ่นใจดีเออก็โทรมาสอบถามเบิ่งครับ มีมีทุกอย่างครับ เออ อันบ่ต้องไปถามร้านไหนดอกมาโทรมาถามร้านฮาเชียงน่ะนะครับ โทรเข้ามาหาร้านฮาเชียงนี่ คือมีหมดทุกอย่าง อันตัวใดบ่มีก็สิสิบอกอะนะอืมอ่ามันเครือข่ายกันมันอยู่แถวนี่แหละครับ ตลาดน้อยนะครับ อืม ตลาดน้อย อันเป็นแต่กี้มันก็เป็นไอ้เซียงกงเก่านะครับเนาะเนี่ยมาสอบถามนะครับนี่ก็ร้านข้างๆนี่เพิ่นก็ขายเกี่ยวกับพวกอะไรการไอ้ไอ้พวกไอ้อะไรการเกษตรคือกันแต่เพิ่นขายพวกเครื่องเครื่องพวกเครื่องตัดหญ้าพวกก้านสูบพวกแหวนพวกหยังครับโทรโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ อืมอ่าพ่อน้องแป้งยินดีบริการนะครับอืมโทรมาสอบถามได้ศูนย์เก้าแปดสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้ออ่าร้านก็ตั้งอยู่ที่ตลาดน้อย อยู่แถววัดไตรมิตรนี่แหละครับเยาวราชนี่แหละคันผู้ใดสิมาไอ้ซื้อของคันมาบ่ถูกก็โทรมาสอบถามพ่อน้องแป้งได้นะครับเด้ออ้าวสำหรับคลิปนี้พ่อน้องแป้งก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพ้อกันไว้คลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ